สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดวงคนจะถูกแค่นิ้วลอกยังเห็นตัวเลขไปช่วยงานศพญาติสาวโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลถูกหวย12 ล้านวันที่1 มีนาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษได้มีกลุ่มเพื่อนร่วมงานต่างพากันมาร่วมแสดงความยินดีกับนางสาวอนงศรีบุญรักกรอายุ32 ปีซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโดนเอาอำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษหลังจากนางสาวอนงศรีโชคดีถูกรางวัลที่1หมายเลข253603จำนวน2ใบได้รับเงินรางวัล12 ล้านบาทโดยนางสาวอนงศรีเปิดเผยว่าปกติไม่ค่อยได้ซื้อหวยโดยงวดนี้ซื้อไว้2ใบสำหรับที่มาของเลขนั้นก่อนหน้านี้ตนไปช่วยงานศพญาติและเห็นตัวเลขบนนิ้วก้อยด้านขวาซึ่งลอกจนเห็นเป็นตัวเลข03จึงนำไปซื้อลอตเตอรี่ไว้2ใบกระทั่งช่วงบ่ายที่ผ่านมามีการประกาศผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลและปรากฏว่าลอตเตอรี่ที่ตนซื้อไว้ถูกรางวัลที่1ทั้ง2ใบทำให้ตนรู้สึกดีใจมากส่วนเงินที่ได้จะนำไปฝากธนาคารเอาไว้และแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญรวมทั้งเก็บเอาไว้ใช้จ่ายภายในครอบครัวด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ